คุณวิโรจน์เนี่ยได้คอมเมนต์ถึงการที่ฮุนเซนออกมาพูดโพลธนาต่างๆนานาว่านี่คือบิดาของสแกมเมอร์แห่งภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยฮะคุณวิโรจน์ฮะ
ก็ ก็คือเวลาสแกมเมอร์หรือว่าแก๊ง call center เนี่ยนะครับ เอ่อเวลาที่จะข่มขู่นะครับให้เหยื่อหรือผู้เสียหายเนี่ยนะครับต้องหยิบยื่นผลประโยชน์นะครับหรือโอนเงินมาให้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เขาก็ต้องขู่นะครับ แล้วก็คราวนี้พอได้ผลประโยชน์ไปเดี๋ยวเขาก็จะวางสายไป
อืม
เหยื่อก็คิดว่าจบแล้วแต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้าสแกมเมอร์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะพวก romantic scammer ที่มันมีคลิปลับนะครับมีภาพลับภาพหลุดเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะโทรมาอีก
อืม
นะครับนี่คือผมว่ามันเป็นถือว่า ต้นสายวิชาสแกมเมอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเลยนะนี่คือน่าจะเป็นผู้บัญญัติวิชาเลย
ครับ
นะครับผมก็เลยยกให้ฮุนเซนเนี่ยเป็นบิดาแห่งสแกมเมอร์นะครับแห่งภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับเพราะว่าฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็อาชญากรรมไซเบอร์นะครับที่สำคัญที่สุดแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ติดตามตรวจสอบอยู่นะครับก็อยู่ที่กัมพูชานะครับ
ครับ ครับ ครับครับถ้า
แล้วก็กลุ่มทุนที่โยงใยนะครับกับตระกูลฮุนก็คือหุยวันนะครับก็ถูกนะฮะสหรัฐอเมริกานะครับคว่ำบาตรเช่นเดียวกันนะครับ
อ่า อืมอืมอืมถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าในมุมของคุณวิโรจน์เนี่ยคิดว่าประเด็นที่ฮุนเซนพูดตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมไปถึงวันนี้ที่ไลฟ์ยาวนานสามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมงแล้วก็พูดถึงประเด็นต่างๆทั้งคุณแพทองธารคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณเนี่ยเอาอย่างนี้คนไทยต้องใส่ใจไหมฮะหรือต้องใส่ใจประเด็นไหนไหมฮะ
ครับ ก็ผมจริงๆแล้วมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะมันคือมันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะนะครับคืออย่างนี้นะครับก็คือว่า
อืม ครับ
ถ้าปกติแล้ว เขาปล่อยเนี่ยเขาจะปล่อยเลย นะครับ
<laughs> เออเออ
ก็เหมือนกับคลิปหลุดสนทนาระหว่างคุณแพทองธารกับคุณเซนคลิปหนึ่งเนาะอีพี
คลิปเสียง ครับ
หนึ่งเนาะเขาปล่อยเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการขู่ก่อนปล่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือให้เวลาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเสนอผลประโยชน์ถูกไหมฮะ
ฮะ
ไอ้เรื่องเนี้ยคือคือเราต้องคิดให้ลึกนะว่าถ้ามีแค่เนี้ย ถ้าฮุนเซนมีเท่านี้คือเดี่ยวฮุนเซนสามชั่วโมงที่หลายๆคนที่ พยายามที่จะหาว่าแปลว่าอะไรสาระสำคัญคืออะไรพอรู้สาระสำคัญแล้วทุกคนเนี่ยพยายามจะ บ่นออกมาละว่า
อืมอืม
เอาสามชั่วโมงของฉันคืนกลับมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ฮะ
นะครับ ก็คือเขามีแค่นั้นจริงๆเหรอ
อืม
หรือว่าเขามีมากกว่านี้แต่เขาได้ รับข้อเสนอบางอย่างที่เขาพึงพอใจเขาก็เลย ชักแม่น้ำทั้งห้าโยงใยมั่วๆแล้วก็หาทางลงแบบแบบเนี้ย
อืม
คือผมว่า คนที่ทุกคนแบบเอ๊ะคืออะไรอย่างเงี้ยคือกรณีที่เปิดใช่ไหมครับว่าค
ครับ
ุณทักษิณเนี่ยมีการพูดจาหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์หรือหมิ่นพระบรมเดชานุภาพถูกไหม
ครับ
คือวันนี้มันห่างไกลมากเลยอยู่ดีก็บอกว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะกับไปพูดพาดพิงให้ร้ายแม่ทัพภาคสองเนี่ยเป็นการหมิ่นสถาบันนะเพราะว่าพระมหากษัตริย์เป็นผู้โปรดเกล้าแต่งตั้งแม่ทัพภาคอย่างเงี้ย
ครับครับ
คือมัน มันมันแกะเชื่อมโยงมากอะนะครับ
ครับ
คือมั่วมากอะนะครับ
อืมอืม
คือ ผมไม่คิดว่าฮุนเซนเขามั่วอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเขาจงใจมั่วแล้วหาทางลงอ่ะหาทาง landing แบบเนี้ยหลังจากที่
อืม อ๋อ อาๆ
เขาได้อะไรไปบางอย่างหนึ่งแล้วอ่ะหรืออาจจะไม่ได้ก็ได้เห็นไหมแต่ว่าด้วยความที่นายกรัฐมนตรี เหมือนกับโดนชนักปักหลังอ่ะใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ทำให้ประชาชนก็ไม่มั่นใจแล้วว่าเฮ้ยตกลงแล้ว
อืม
ฮุนเซน record งวดนี้เนี่ยแผ่นเสียงตกร่องเนี่ยเป็นเพราะมันตกร่องมาแต่แรกหรือว่าได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างมีการดิวลับและเจรจาทางลับเพราะว่าคุณทักษิณก็หายเข้ากลีบเมฆถูกไหมแล้วพอได้ในสิ่งที่ต้องการปุ๊บสแกมเมอร์พอได้ในสิ่งที่ต้องการก็เลย
อา อืม
หาทางลงอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยโทรศัพท์มาข่มขู่หลอกผลประโยชน์จากเหยื่อใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไง
ครับ อืมๆๆๆๆอาแต่ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่วันนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอะแม้จะเป็นเรื่องที่เอ่อคนไทยส่วนใหญ่พอจะรู้อยู่แล้วแต่พอฮุนเซนพูดเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นก็คือเรื่องที่บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยแกล้งป่วยป่วยทิพย์
อืม
พอจะถ่ายรูปก็เอาเฝือกคอเฝือกแขนมาใส่แล้วก็ใส่ชุดเพื่อหลอกคนไทยเนี่ยอะตรงนี้ในมุมคุณวิโรจน์คิดว่ามีประเด็นไหมครับ
ผมว่าประชาชนชาวไทยก็อนุมานนะครับ แล้วก็ ฉุกคิดและตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้มาตั้งมาตั้งนานแล้วอะผมว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจของคุณรังสิมันต์โรมอะ
ครับ
ยังละเอียดกว่า
<chuckles>
เดี่ยวฮุนเซนสามชั่วโมงอีกอะ
ครับ
ยังมีหลักฐานมีเอกสงเอกสารมีการตั้งข้อสังเกตที่แบบ นะเชื่อมโยงเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าเดี่ยวฮุนเซนสามชั่วโมงอีก
อืมๆ
นั้นผมยืนยันว่าไม่มีอะไรใหม่แล้วผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ้หรือว่าตบซับไปได้เรียบร้อยแล้วก็เลยหาทางลงแบบมั่วๆงงๆแบบนี้แล้วก็รอตบซับรอบที่สองรอบที่สามหรือเปล่า
อืม ครับครับแต่
แล้วก็ต้องผมผมมองข้ามช็อตได้ซ้ำไปว่าไอ้ซับที่มันสแกมเมอร์มันตบไปได้มันคืออะไรต่างหาก
อืมแต่ว่าถ้า
ผลประโยชน์ที่เขาได้
ครับ
คืออะไรหรือเปล่านะนี่นี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะหา
อืม
หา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 เส้นทางเพื่อสืบเสาะตรงนั้นมากกว่า
อ่ะสมมุตินะฮะสมมุติถ้าเป็นอย่างที่คุณวิโรจน์ว่าว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้เนี่ยอาจจะมีการตบทรัพย์หรือดีลลับอะไรกันไปแล้วเนี่ยถ้าให้วิเคราะห์สถานการณ์ณวันนี้เนี่ยอ่ะถ้าดูภาพรวมที่ฮุนเซนพูดเนี่ยก็เหมือนกับแตกหักกับตระกูลชินวัตรอยู่ดีนะฮะคุณวิโรจน์
ก็ก็ใช่ครับคืออย่างนี้
อืม
เออเราต้องรู้จักตัวตนของฮุนเซนนะผมเวลาผมผมพูดถึงฮุนเซนเนี่ยผมผมบอกผมขนลุกทุกครั้งนะ
ฮะฮะฮะ
เออผมไม่ได้หมายความว่าผมเหนือกว่าเขานะแล้วผมต้องยอมรับถึงความโหดเหี้ยมนะครับแล้วก็ใจที่เด็ดนะที่พร้อมที่จะหักหลังเพื่อนหักหลังพี่หักหลังน้องนะครับหักหลังผู้มีพระคุณเพื่อเข้าสู่อำนาจนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็การครองอำนาจมายาวนานเนี่ยมันมันมีการหักหลังคนนะครับเนรคุณคนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้ว
ครับ
คือคนคนนี้ น่ากลัวจริงๆนะครับ
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเขานะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมผมผมคิดว่าผมผมผมกลัวมากๆนะครับที่ที่เวลาที่เราจะ ต้องมานั่งคิดถึงคนคนนี้เนาะ
อืม
ผมเลยเชื่อว่าเขาหักกันคงจริงแหละนะครับแล้วก็เขาคงกดดันมานานนะผมย้อนหลังไปถึงตอนปฏิบัติการโปเชนตงเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในยุคนั้นเนี่ยเขาอยู่ในฐานะนะครับ ลองบ่อนคุณทักษิณน่ะ
ครับครับ
จำได้ไหมเหตุการณ์เผาสถานทูตที่
ใช่ครับ
สถานทูตไทยที่กรุงพนมเปญเนาะแล้วคุณทักษิณได้โทรศัพท์ไปเบ่งทัพก็เลยว่าถ้าฮุนเซนจัดการไม่ได้นะจัดจัดการกับจราจรไม่ได้จะเอาหน่วยคอมมานโดไป
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
มันก็ถือว่าเป็นการเอากำลังไปเขาเรียกนะข้ามนะครับประเทศไปจัดการซึ่งมันก็เท่ากับไปเหยียบศักดิ์ศรีเขาอะผมว่าณวันนั้นเขาก็แค้น
อืม
แล้วก็ ประกอบกับในช่วงเวลาหนึ่งที่ปรากฏข้อมูลว่ามีกลุ่มทุนไทยสนับสนุนการทำรัฐประหารเพื่อโค่นล้มอำนาจอำนาจของฮุนเซนด้วยผมว่าฮุนเซนเขาเป็นคนแค้นฝังหุ่นและเขารอได้ภายใต้รอยยิ้ม
ครับ
แล้วก็ล่าสุดที่คุณทักษิณบอกว่าเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามตะกร้อดีกว่า
อืม อะ
คุณลองคิดดูสิว่าคุณมาเน็ตเขาพูดอย่างนั้นนะลูกชายเขาอะ
ฮะ
อยู่ดีถ้าเกิดเขาไปยอมเหมือนที่คุณทักษิณว่าก็เท่ากับอะไรฮะลูกชายเขาเขาถูกคุณทักษิณกดเหรอ
อืม อืม
ลูกชายเขา ลูกชายเขาเป็นลูกน้องคุณทักษิณนะพอคุณทักษิณบอกว่าเฮ้ยออกไปตรงนี้จะทำสนามตะกร้อแล้วก็ยอมถอยทหารกลับไปเหรอ
ครับ
ผมว่าเขาก็ผมก็เขาก็ตั้งคำถามกับตัวเองมามามาตลอดว่าให้ตกลงแล้วนะวันนี้เขามีอะไรที่ต้องพึ่งคุณทักษิณนะหรือคุณทักษิณต้องพึ่งอะไรเขาเออหรือแล้วเขาก็น่าจะมีชนักปักหลังคุณทักษิณเต็มไปหมดเนาะ
อืม ครับครับ
ผมยืนยันว่าการที่ เขาปล่อยรูปห้องพักคุณทักษิณน่ะ
อืม
มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเอ้ยตรงนั้นติดกล้องเปล่า มีเครื่องดักฟังเปล่า
อา อา
มีเครื่อง มีเครื่องบันทึกเสียงเปล่าเพื่อส่งสัญญาณถึงคุณแพทองธารว่าอย่าเปรี้ยว
ครับ อืม
เดี๋ยวผมปล่อยนะ
อื
ถูกป่ะ
มๆๆๆ
แล้วถ้าเกิดคุณทำตามคำสั่งของผม หยิบยื่นผลประโยชน์ที่ผมต้องการส่วนคุณจะไปเนียนไปอธิบายยังไงกับประชาชนหรือว่าเล่นปาหีให้ประชาชนเขารู้สึกยังไงก็เรื่องของคุณ
ครับ
นะครับส่วนผมได้ผลประโยชน์ที่ผมต้องการก็พอ หรือเปล่าถูกป่ะผมว่า
อืม
ผมก็วิเคราะห์ไปไปถึงขนาดนี้นี่คือความความกดดันของฮุนเซนนะสอง เอ่อผมคิดว่าเขาก็ต้องการที่จะเป็น วีรบุรุษอ่ะในช่วงสุดท้ายอ่ะ
ครับ
นะครับ อ่าเขาก็ต้องการ อะไรอ่ะบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์แล้วก็สร้างคะแนนความนิยมทางการเมืองเพื่อให้ตระกูลฮุนเนี่ยสืบทอดอำนาจต่อไปเนอะ
ครับ
ถูกไหมดังนั้นเขาก็สร้างกระแสความความนิยมหรือความคลั่งชาติขึ้นมาเนาะ
อืม ครับครับ
ใช่ไหมไม่งั้นเขาไม่ยั่วยุตลอดหรอกถูกไหม
อืม
นะ
เอ๊ะเป็นไปได้ไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้ฮุนเซนแตกหักกับ อดีตเพื่อนซี้อย่างคุณทักษิณในวันนี้เนี่ยบางท่านวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะนโยบาย Entertainment Complex ที่จะมีคาสิโนอยู่ในนั้นไปแย่งผลประโยชน์ของกัมพูชามาเนี่ยคุณวิโรจน์คิดแบบนั้นไหมฮะ
ผมคิดว่าตรงนั้นยังห่างไกลนะ
อืม
ผมเพราะว่า โอกาสที่ Entertainment Complex จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันยากมากนะ
ครับ
มันลิบหลี่มากอ่ะและผมเชื่อว่าด้วยระบบนอมินีอ่ะนะครับฮุนเซนเขาสามารถที่จะใช้นอมินีในการหาผลประโยชน์จาก
อืม ๆ
Entertainment Complex ได้อยู่แล้วถูกป่ะ
อืม
แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นชนวนเนี่ยที่ผมคิดว่าฮุนเซนคำนึงถึงภัยคุกคามก็คือว่าประเทศไทยเราถูกแรงกดดันจากทั้งจีนจากทั้งสหรัฐอเมริกาจากทั้งประเทศในกลุ่มยุโรปในการที่จะต้องปราบปรามนะครับแก๊ง call center นะครับหรือเหล่าสแกมเมอร์ทั้งหมดนะครับที่อาจจะมีฐานปฏิบัติการอยู่ที่ทั้งกัมพูชาเองจากทั้งที่ชเวโกโกเองถูกไหม
ครับ
แล้วพอเราเริ่มปราบที่ชเวโกโกใช่ไหมผมว่าฮุนเซนเนี่ยเขาก็เขาก็ตระหนักว่าไอ้นี่คือแหล่งกระเป๋าสตางค์ของเขาที่สำคัญมากๆเนาะ
อืม
กับกลุ่มหุ้ยวันเนี่ยไป search ได้วันนี้ผมก็ลงข้อความในโพสต์ใน Facebook นะว่าฟินเซนนะครับของซึ่งเป็นหน่วยปราบปรามการฟอกเงินเงินของสหรัฐก็กำลังที่จะติดตามไล่ล่าอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ตัวหุ้ยวันซึ่งเป็นธุรกิจการระบบรับชำระเงินนะครับแล้วก็ธุรกิจการเงินเนี่ยที่พัวพันกับตระกูลฮุนเนี่ยนะครับก็
อืม
พัวพันกับทางสแกมเมอร์ของเกาหลีเหนือด้วยนะครับกับกลุ่มราซาลัสนะครับซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยก็ถูกติดบัญชีดำในในในหน่วยเขาเรียกว่าคณะนะฮะคณะประเทศที่ทำงานเพื่อป้องกันการฟอกเงินหรือว่า แฟตเอฟ ด้วยนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยเขาก็กลัวแล้วฮุนเซนก็กลัวแล้วว่าเฮ้ยคิวต่อไปจากชเวโกโกมันคือฉันหรือเปล่าถูกไหม
อืม
แล้วผลประโยชน์มันเป็นหมื่นล้านนะครับใช่ไหม
อืม ครับ
เขาก็ต้องเขาก็ต้องผมว่าเนี่ยเขาเขาห่วงเรื่องตรงนี้มากกว่าเนาะ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็ผมว่าไอ้ประเด็นต่อมาที่น่าจะหักกันได้ผมผมคนแล้วที่มันคนที่มันจะไม่เผาผีกันขนาดนี้นะ
ครับ
มันเป็นเรื่องผลประโยชน์อ่ะมันไม่ใช่เรื่องของนิสัยเป็นไม่ใช่เรื่องของคำพูดหรอก
อือ ๆ ๆ
มันก็มีคนตั้งคำถามว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรบางอย่างระหว่างคุณทักษิณกับคุณกับคุณฮุนเซนที่อยู่ดีมันไม่ลงตัวหรือเปล่าเกี่ยวพันกับธุรกิจปิโตรเลียมในทะเลหรือเปล่านะครับเนี่ยเขาก็มีการตั้งคำถามต่างๆมากมาย
อืม ครับ ๆ เอ๊ะเรื่อง
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าถ้าไปถามคนในปตท.บางคนก็อาจจะรู้นะครับ
<chuckles> เรื่องผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ย วันนี้ผมได้ยินคุณจตุพรก็พูดว่า อ่า คุณทักษิณเนี่ยเอาทองคำ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ไปซุกไว้ไปฝากไว้ที่กัมพูชา เห็นคุณวิโรจน์พูดถึงนักการเมืองไทย เจ็ดแปด คนที่มีผลประโยชน์อยู่ที่กัมพูชา ตรงนี้มันจะเกี่ยวพันกับเรื่องที่ฮุนเซนออกมาพูดไหมฮะเนี่ย
คือผมว่าตรงนี้การที่ฮุนเซนมาขู่แต่ไม่พูดเนาะ
อืม
ผมว่าอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ฮุนเซนรู้หรอกครับปปงเราก็รู้
ครับ อืม
เพราะว่าการโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยตั้งแต่ เจ็ดแสน บาทขึ้นไปเนี่ยมันมีระบบรายงานอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยปปงเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ารู้เส้นเงินอยู่แล้วว่ากลุ่มทุนไทยกลุ่มไหนคนไหนที่เคลื่อนย้ายเงินทุนนะครับไปที่กัมพูชานะครับ
ครับ
แล้วการที่ อะไรล่ะฮุนเซนบอกว่ามีนักการเมืองเจ็ดคนเนี่ยผมคิดว่า แล้วเขายังไม่เปิดชื่อนะผมว่า
ใช่ครับ
เขาตอบโต้ทางคอนเทนต์น่ะหลังจากที่ผมเนี่ยให้ข้อเสนอแนะกับท่านนายกว่ามาตรการที่ดีกว่าการปิดด่านเนาะแล้วกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดคือการจัดการที่กระเป๋าสตางค์นะครับของฮุนเซนที่เชื่อมโยงกับแก๊ง
อืม
call center ที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วมันเชื่อมโยงกับหุ้ยวันก็ดีกับ
ครับ
แอล วาย พี Group หรือว่าลียงพัฒน์หรือมงฤทธีกรุ๊ป
อืม
ซึ่งเป็นกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาของของ ของฮุนเซนแล้วที่แล้วที่สำคัญที่สุดคือสหรัฐอเมริกาพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
ครับ
ฝรั่งเศสอังกฤษจีนพร้อมที่จะให้ความร่วมมืออยู่แล้วมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ร้างอาชญากรรมไซเบอร์แล้วก็ บอกจุดยืนนะครับ แล้วก็สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นให้กับนานาอารยประเทศด้วยว่าเนี่ยเรากำลังมีปัญหากับประเทศที่เป็นฐานปฏิบัติการของอาชญากรรมไซเบอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ สร้างความวุ่นวายไปให้กับทั่วโลกอ่ะและเป็นแหล่งฟอกเงินอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็จะลดทอนความชอบธรรมของกัมพูชาในเวทีโลกไปโดยทันทีคือยิงปืนนัดเดียวนี่ได้นกหลายตัวเลย
ครับ
ปรากฏว่า สองสามวันต่อมาฮุนเซนโต้ในเชิงคอนเทนต์เลยนะครับว่าเอ้ยมีนักการเมืองเจ็ดคนนะที่เอาเงินมาฟอกที่กัมพูชา
อืม
แล้วปรากฏว่าผมก็จับสังเกตว่าท่านนายกรัฐมนตรี ไม่ได้พูดถึงแนวคิดในการใช้มาตรการในการปราบปรามการฟอกเงินในการจัดการเลย
ครับ
มันก็เลยต้องตั้งคำถามว่านักการเมืองเจ็ดคนเนี่ยเป็นคนในเครือข่ายใกล้ชิดของ นายกรัฐมนตรีหรือไม่หรือเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดเปิดมาแล้วมีชื่อเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับผิดกฎหมายปปชทันทีถูกไหมเพราะถือว่าปิดบังแล้วก็รายงานบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จด้วยและถ้าเกิดเงินนั้นพัวพันกับการทุจริตคอร์รัปชัน ก็มีความผิดมูลฐานที่ยึดอายัดทรัพย์ได้อีกและที่สำคัญนายกรัฐมนตรีที่แต่งตั้งนะครับคนที่
ครับ
ขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เป็นรัฐมนตรีก็อาจจะต้องรับผิดแล้วก็มีจุดจบเหมือนกับกรณีของนายกเศรษฐาด้วยหรือเปล่าถูกปะ
ครับ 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 ทีนี้ณวันนี้เนี่ย เอ่อ การที่ฮุนเซนออกมาพูดออกมาปั่น ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยในมุมของรัฐบาลแหละฮะ ถ้าให้คุณวิโรจน์แนะนำในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยรัฐบาลต้องทำยังไง เพราะว่าพอไม่โต้ตอบเนี่ยคนไทยก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหรัฐบาลนายกปล่อยให้เขายื่นปากมาพูดพัวเปล่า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 อยู่นั่นอ่ะเดี๋ยวพอจะตอบอ่ะไม่รู้อีกว่าเขาจะปล่อยอะไรออกมาอีกเนี่ยรัฐบาลต้องทำยังไงดีฮะตอนนี้
ผมคิดว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับผมคิดว่า ปล่อยไม่ได้หรอกนะครับคุณปล่อยให้บิดาสแกมเมอร์
อืม อืม
แห่งภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับปั่นโซเชียลไปเรื่อยสร้างคอนเทนต์ไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ผมว่า นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะต้องมีการจัดตั้งนะครับ โฆษกที่มีความชัดเจนผมเข้าใจว่ามีแล้วแต่ยังไม่ชัดเจน เช่นอะไรบ้างครับมันต้องคือผมว่าต้องมีโฆษกประจำตัวนายกละ
อืม ครับ
นะครับคือต้องคอยติดตามแล้วโต้ทันควัน นะครับสองผมว่าต้องมีคณะทำงานของกระทรวงการต่างประเทศก็อาจจะมาโต้ในเรื่องของบทบาทอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศแล้วก็ต้องทำหนังสือหรือเรียกประชุมชี้แจงทูตานุทูตองค์กรการต่างประเทศต่างๆเพื่อให้เขาเข้าใจสถานการณ์ว่านี่มันไม่ใช่ข้อพิพาทนะ
ครับ
ระหว่างพรมแดนละมันกลายเป็นการหวงผลประโยชน์ของคนที่มีส่วนได้เสีย
อืม
นะครับกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์ของภูมิภาคแล้วก็เป็นแหล่งฟอกเงินสำคัญนะครับที่เกี่ยวพันโยงใยกับอาจจะเป็นการก่อการร้ายก็ดีนะครับอาชญากรรมไซเบอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ที่สร้างความวุ่นวายสร้างปัญหาให้กับคนทั่วโลกโดยเฉพาะคนในฝั่งตะวันตกอย่างอเมริกาหรือฝั่งทาง
ครับ
Scandinavian country หรือว่าประเทศทางด้านแถบสแกนดิเนเวียเนี่ย
อืม
ก็เจอเยอะหรือทางฝั่งยุโรปก็เจอเยอะถูกไหมครับหรือจีนเองก็เจอถูกไหมผมเลยคิดว่ามันต้องอธิบายให้กับโลกได้เข้าใจด้วยนะครับผมว่านี่คือทีมที่สอง
ครับ อืม
ทีมที่สามผมว่าตอนนี้ก็เป็นโฆษกทางด้านกองทัพซึ่งสังเกตเห็นไหมตอนนี้บทบาทของกองทัพเนี่ยนะครับเริ่มเป็นการตรึงตรึงพื้นที่แล้วเห็นไหม
ครับ
ตอนนี้เขาเปิดแนวรบทางด้านทางด้านสื่อและการสื่อสารทางการเมืองนะ
อืม
นายกรัฐมนตรีก็ต้องมีมีการจัดตั้งหน่วยงานที่ชัดเจนและพร้อมตอบโต้แล้วตอนนี้ผมคิดว่าทางด้านฝั่งกำลังและความมั่นคงเนี่ยกองทัพเขาเขาปักหลักเขาตั้งหลักได้ละ
ครับ
นะครับ
อืมอืม
ตอนนี้การสื่อสารทางการเมืองก็ต้องตั้งหลักให้ได้การต่างประเทศก็ต้องตั้งหลักให้ได้นะครับแล้วที่สำคัญที่ผมย้ำเสมอว่ามาตรการช่วยเหลือเยียวยานะครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รับผลกระทบซึ่งวันนี้ผมเห็นข่าวแล้วว่านายกก็เริ่มขยับตรงนี้ละนะครับแต่ยังช้าไปนิดนึงนะครับ
ครับ อืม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 อ่ะสุดท้ายครับแปลว่าจุดยืนของพรรคประชาชนกับทางรัฐบาลแพทองธารเนี่ยวันนี้หน้าตาของครม.ชุดใหม่เนี่ยเริ่มมีข่าวออกมาว่าจะชัดเจนแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องระหว่างประเทศก็ว่ากันไปแต่เรื่องในประเทศเนี่ยเรายังยืนยันไหมฮะว่าเรียกร้องให้นายกยุบสภาแต่ดูทรงเหมือนนายกโอ้โอกาสจะยุบสภาน้อยมากเลยนะคุณวิโรจน์
ก็ผมตั้งคำถาม
ครับ
คืออย่างนี้ครับคือคือเอ่อหน้าตารัฐบาลจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยเสียงมันก็สองร้อยหกสิบ
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเสียงถูกไหม
ครับ
มันไม่มีเสถียรภาพอยู่ดีอะครับ
อืม
ถูกไหมฮะจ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 ะหน้าตาอย่างไรมันไม่ได้คือความความมีเสถียรภาพของรัฐบาลมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาว่าคนไหนเป็นรัฐมนตรีคนไหนเป็นนายกรัฐมนตรีต่อให้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีลาออกเสียงก็สองร้อยหกสิบ
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเสียง
ครับ
นะครับมันก็มีปัญหาในการยกมือในสภาอยู่ดีมันต้องมีการแจกกล้วยซื้อกล้วยเรียกร้องค่ายกมืออยู่ดี
อืม ครับ
งานการอะไรในสภาก็มีปัญหานะครับการขับเคลื่อนนโยบายก็มีปัญหาแล้วมันจะอยู่ยังไงนี่คือผมว่าประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยนายกรัฐมนตรีที่ถูกแก๊ง call center เนี่ยเอาชนะปักหลังแบบเนี้ย จะมีคลิปกี่คลิปมีคลิปของคุณทักษิณหรือเปล่า
อืม
เราผมว่าประชาชนยังไงก็ไม่ไว้ใจอยู่เดียวว่าอ้าวนายกการตัดสินใจของนายกเนี่ยนะครับ
ครับ
มาจากการตัดสินใจตามบริบทของสถานการณ์หรือว่าถูกข่มขู่อะไรหรือเปล่าในทางลับจนกระทั่งว่าต้องต้องต้องยอมตัดสินใจอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่าผมว่ายังไงก็ตามผมคิดว่าการยุบสภาก็ยังเป็นทางออกที่ที่ เอ่อถ้าจะบอกว่าเสียหายคือเสียหายน้อยสุดถ้าเกิดจะบอกว่ามีประโยชน์ก็คือมีประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็ เป็นทางเลือกที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากสุดนะครับแล้วก็สบายสบายอกสบายใจมั่นใจมากที่สุด
โอเค